ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูกิจกรรมชุดระดับตำนานนะครับผม
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็มาเขาเรียกว่ามาเฉลยดีกว่าเนาะว่าชุดระดับตำนานนะครับ มันคือชุดอะไรนะครับผมอ่ะหลายคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมสายฟรีหรือสายเติมนะครับอ่ะยังไม่มั่นใจใช่ไหมแต่รู้ว่าเอ้ยชุดระดับตำนานเนี่ยมันคือชุดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ พี่ก็จะพาทุกคนนะครับมาดู เพราะว่ามีหลายคนนะครับมาถามเนาะมาคอมเมนต์เอ่อพี่ชุดระดับตำนานเนี่ยมันคือชุดไหนชุดไหนอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไปหาคำตอบมาเนาะตอนนี้ก็ได้มาจากเซิร์ฟนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่ตรงนี้อ่ะนี่นะครับคือชุดระดับตำนานครับเขาบอกว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับผมก็น่าจะมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมซึ่งชุดระดับตำนานนะครับ ก็คือชุดนี้นั่นเองครับผมนะเห็นไหมคือชุดนี้แหละครับผมที่มันสามารถเปลี่ยนสีตามเอ่อ rank ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเรากดเข้าไปตรงชุดระดับตำนานแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับพอกดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหม <laughs> มันจะมาในตู้สุ่มนะครับพอกดเข้ามาในชุดระดับตำนานแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งครั้งเก้าเพชรแล้วก็การสุ่มห้าครั้งที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมเออใช่ปะวะเออสามสิบเก้าเพชรนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ยี่สิบเก้าแล้วเป็นสามสิบเก้าเพชรนะครับผมอ่าถ้าสุ่มสุ่มห้าครั้งนะครับผมอ่ะโอ้โหผมก็คิดว่าในพวกนี้ส่วนมากมันก็น่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีทั้งนั้นใช่ไหมแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมมันเป็นกิจกรรมสายเติมไปได้วะเออเพราะว่าถ้าอยู่ในเนี้ยส่วนมากจะเป็นกิจกรรมสายฟรีทุกอย่างเนาะตั้งแต่มาเนาะตั้งแต่เห็นมีมานะครับพวกกิจกรรมต่างๆนะแต่ตอนนี้ที่ผมไปเห็นนะครับที่เซิร์ฟนอกเลยนะครับพอกดเข้าไปโดยตรงนี้ปุ๊บมันเด้งไปหน้าสุ่มเลยผมเป็นตู้สุ่มแบบใหม่ครับผมคือตู้สุ่มชุดพวกนี้นะครับชุดพวกนี้เนี่ยผมไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะผมไม่ได้จาก จี เอ็ม นะครับผมแต่ว่ามีหลายช่องรีวิวไปหมดแล้วเพราะว่าเขาได้จาก จี เอ็ม กันนะโอเคผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาได้แต่ผมไม่ได้นะ <laughs> โอเคก็คือชุดพวกนี้นะมันจะเปลี่ยนตามอ่า rank อันนี้ก็จะเป็น rank Gold สีเหลืองเนาะแล้วก็สีม่วงนี่ก็เป็น rank Diamond นะครับแล้วก็จะมีสีสีฟ้าเนาะสีฟ้าก็จะเป็น rank เอ่อ rank อะไรวะ rank Platinum เออนะครับแล้วก็ rank แดงก็เป็นสีแดงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรารี rank ลงมานะครับชุดมันก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามเราต้องการอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถเลือกเองเปลี่ยนเองได้เนาะนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอ่าเราเราไม่ต้องไปเก็บ rank ใหม่นะครับถึง rank จะรีมันก็เปิดปลดล็อกไปแล้วเนาะปลดล็อกสีชุดไปแล้วนะสามารถเปลี่ยนสีชุดอะไรได้เนาะหลายคนก็ดูแล้วล่ะนะครับอันนี้เราไม่ต้องอธิบายมากเนาะนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เลยอันนี้ก็มาไขข้อสงสัยให้กับน้องๆที่ถามเข้ามานะครับอ้าวสไลด์ครับเออเขาให้สไลด์เนาะไม่ได้ให้กดคลิกนะครับลืมไปโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มอ่าเหรียญกันบ้างดีกว่าคอบบ้าโก บาโก้หกสิบห้าอันนะผมถ้อย งับสี่ครั้งไปไหนวะงับ งับ เฮ้ยเย็ดเอาวะไป งับสี่อีกแล้วเหรอทำไมมันตกแต่สี่วะงับ เฮ้ยเออได้ง่ายเกินอย่าบอกว่ารอบนี้สี่อีกอะ เอาสองสองอ้าวหนึ่งสองอะไรเอ่ย อ่าขอบคุณคนสวย คืออะไรวะกะ การความผิดพลาดระหว่างการจัดส่งผู้รับของเล่นแง่กับเขาอย่างไร้เหตุผล อะไรวะ เอาแต่ก็ได้เฉยวะงงเลยอะไป คือคือถ้าเรากดอะไรถามคำถามอะไรได้เฉย งับงับ อ๋อถ้ากดอย่างนี้คือได้ใช่ไหมถ้าเรากดอีกฝั่งนึงมันจะได้อะไรวะ เดี๋ยวเราลองดูถ้าเราตกอีกรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแงบอือหือ งึบหนึ่งคูณสองว่ะ เย้คูณสองคูณสองมาหกเหรียญ หนึ่งสองสามเย้ได้คูณสองเว้ยงับนี่คูณสองเอาไปนะครับ ทุกคนแลกหมดแล้วแหละแต่ผมเล่นอย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้เล่นกับเขานะ ก็ บัฟคูณสองไปที่ไหนสามหนึ่งสองสามเย้ได้คูณสองอีกแล้ว ได้เหรียญคูณสองว่ะไปอีกครับผม ปึ๊บโอ้โหได้กล่องนะครับผม มับ เปิดมาโอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ สี่โอ้โหตกอะไรเอ่ยอีกแล้ว มับเอาไม่ใช่นี่หว่าตกกล่องเหรอดูผิดอันโอ้เกินอ่ะไป สาม งับงับงับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หกโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มับได้เหรียญเพิ่มอีก แล้วเมื่อไหร่แล้วสุ่มมันจะหมดสักทีวะเหมือนเราเดินเล่นแบบไม่มีหมดอ่ะ ปึ๊บโก้ เอาไป สามมันกดกดข้ามเลยได้เปล่าวะ มับเดียวแล้วนะเหมือนจะเกินแล้วนะ อะไรเอ่ยแก งับถ้าเราบอกขอบคุณคนสวยอ่ะ กูเราได้สิบไปเหรอถ้าเราบอกขอบคุณคนสวยอ่ะ <laughs> ได้เยอะกว่าเว้ย คือแบบ อะไรของเขาวะเนี่ย <laughs> อย่างงงเลยครับ อ่าไปต่อครับผมอันนี้ชิ้นส่วนเก็บไว้นะมีประโยชน์นะใครคิดว่าชิ้นส่วนนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะครับใครยิ่งเก็บลูกเต๋านี้เยอะยิ่งดีนะ อ้าวคืออะไรวะบุกทะลวง คือถ้าเราเก็บไว้เยอะๆนะครับมันก็ยิ่งไปสุ่มได้ชิ้นส่วนความทรงจำเนาะเอาชิ้นส่วนความทรงจำมาอัพตัวละครชีโร่นะครับตัวละครที่โคตรโกงบอกเลยนะครับ ตัวละครก็ใกล้จะแจกฟรีแล้วด้วยนะในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมอ่ะรับก่อนนะครับปั๊บนี่เห็นไหมได้ชิ้นส่วนได้อะไรเงี้ยชิ้นส่วนมันมีประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะเดี๋ยวเราต้องอัพกันนะครับเลเวลมันจะ ทำให้ตัวละครโหดขึ้นนะครับ สามนะครับผมอ่ะตกลูกเต๋าอีกแล้ว ปึ๊บ มาบหกโหเดินไกลเลยว่ะ เงาถอยหลังสามช่องเฮ้ยได้คูณสองว่ะเย้ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้เดินต่อให้ข้างหน้า เงียบเงียบเงียบ โอ้โห คือนั่งซุ่มแบบนี้ไม่มีหมดสักทีนะครับผมป๊าบป๊าบป๊าบขอบคุณก็สวยเฮ้ได้สิบ ไป หนึ่งครั้งนี้ได้ว่ะ บัฟคูณสองว่ะวะ ไปอีก มาบหกครั้ง หนึ่ง เฮ้ย สองสามสี่ห้าโอ้โห ขอบคุณก็สวย มึบ ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตกกล่องว่ะ ตกกล่องเงียบ ไปนี่ได้ชิ้นส่วนความจำมาดีนะหนึ่งครั้งเอาได้คูณสองนะครับ ไป หนึ่งเยสได้เดินหน้าเอ้ยถอยหลังได้เดินหน้าวันนี้เดินหน้าสามช่องเนาะเออปึ๊บ ปึ้งคูณสคูณสิบหรือเปล่าวะ เอ้ยคูณสองหรือเปล่าวะ <laughs> เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถอยหลังสามช่องมามาเอ้าแบบนี้ดีเอาได้อาหารมา เยสอาหารอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารคู่หู เงียบเงียบเงียบอืม งอบแงบเลยเดินหนึ่งนะครับได้เอ้ยเนี่ยตกกล่องอะดีนะผมชอบตกกล่องนะโอ้โหแต่ไม่สึกได้โก หนึ่งสองหนึ่งสองเยสไป หนึ่งสองสามสี่ห้าได้เหรียญได้ลูกเต๋าอีกแล้วพูดผิด หนึ่งได้อะไรเอ่ยอีกแล้ว ต่อสู้ได้สิบไป ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ถอยหลังสามเก้าเยส เงียบเงียบ นั่น ไปข้างหน้าครับผมสาม หนึ่งสองสามไม่มีอะไรเกิดขึ้น สี่หนึ่งสองสามสี่ตกกล่องเว้ย เจ็ด มาไม่ได้ชิ้นส่วนเลย สี่โอ้ยตกอะไรเอ่ยอีกแล้ว อะไรเอ่ยลองหนึ่งดิ สิบเหมือนกันวะ งับสี่หนึ่งสองสามสี่ตกเหรียญอีกแล้ววะไอ้ตกลูกเต๋า เออ ไม่มีหมดสักทีครับจังหวะนี้ ตกอีกแล้วครับกล่อง <laughs> งับเออนี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับได้ได้ชิ้นส่วนมาเยอะยิ่งดีนะ โอ้ เล่นแบบนี้เล่นแบบไม่หมดสักทีเลยนะ งับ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  ไป สี่ หนึ่งสองสามสี่เอได้ลูกเต่า ไป สองถอยหลังสามเก้า ไป เอ้ยเอ้ยเออนี่แหละสวย ได้เยอะยิ่งดี ไป สอง มับมับ ไปต่อสองเอาได้เหรียญอีกแล้ว เหรียญเนี่ยมันเหลือเฟือแล้วนะ งาบสามหนึ่งสองสามโอ้โหไม่ได้อะไร ไปต่อ เอาได้เหรอ อ๋อมันมันมันจะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งเหรอ
ปั๊บ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวได้เหรียญ เดี๋ยวเราไม่ต้องการนะที่จริงคือสิ่งที่ผมต้องการคือโอ้โหถอยหลัง สิ่งที่ผมต้องการคือชิ้นส่วนความทรงจำนะครับรับ buff คูณสองว่าเฮดหนึ่งสองไม่ได้อะไรเลย buff ไป buff ไปเท่านั้นไม่ได้อะไรครับผม ได้กล่องได้กล่อง งับนี่เออคูณสองมาวะ ได้ชิ้นส่วนคูณสองไหมเนี่ย ถอยหลังเหรอโอ้เกิน กลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยนะ สี่นั่นแหละอะไรเอ่ยอีกแล้วได้สิบอันอีกแล้วว่าแล้ว งับสองครั้งนะครับหนึ่งสองโก้ อ๋อมันจะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งถ้าเรามาถึงจุดโกนี่เอง งับหนึ่งสองสามไปเหรียญอีกแล้วไป มันเลยจะหมดไปเนี่ยหนึ่งสองสามไปที่กล่อง ตึม ตึม ไปสี่หนึ่งสองสามสี่ ตึมสวย นั่นแหละต้องได้ได้ชิ้นส่วนอีกเยอะนะครับผม บางคนอาจจะแบบเฮ้ยได้ชุดแล้วไม่เอาแล้วนะครับแต่ชิ้นส่วนมันโคตรมีประโยชน์เลยนะ หนึ่งซองหนึ่งซองนี่แน่ หนึ่งสองสามสี่ ไปต่อ หกเลยว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเหรียญอีกแล้วครับท่าน ได้เหรียญอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามาทำไมทั้งหนาหนึ่งครั้งเปลี่ยนอีกแล้ว go ไป สองครับได้โอ้โหได้ลูกเต๋า ตึมไป หก โอ้ได้ลูกเต๋าอีกแล้วเหรอเกิน ไป เงาได้คูณสองเว้ย ไป เดินหน้าสามเก้า หนึ่งสองสาม ทะลวง เงียบ โอ้ถอยหลังสามเก้าเอ๊ะเกินไป นานถอยหลังสามเก้าเลย นี่นี่ เงือบอ้าวได้คูณสองครับท่าน มาบ ได้เหรียญคูณสองอีกแล้ว งับ เอามาทำไมตั้งหนาวะเนี่ยงับโอ้ จบแล้วท่าน จบแล้วครับท่าน ได้แต่เหรียญไป โอ้ได้เหรียญอีกแล้ว ดองเหรียญครับดองเหรียญครับจังหวะนี้เหลือเจ็ดครั้งสุดท้ายนะครับโอ้ได้อะไรเอ่ยครับท่าน ต่อสู้ไป สองครั้งว่าคูณสอง ปึ๊บ อืมถอยหลังสามเก้า งับ งับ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  งืด โอ้ช่องว่างอีกแล้ว อย่างชอบเลยครับหก ได้คูณสองได้คูณสอง งับ นี่ไป ได้กล่องเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนของก่อนดิอาจจะไม่ได้กล่องก็ได้เปลี่ยนของอ่ะได้กล่องเว้ย เฮ้ยใช้ส่วนอะไรวะอ๋อมาสุ่มเอาว่าจะได้อะไรใช่ไหม ได้กล่องอีกแล้วสวยงาม นี่แหละ โอ้โหได้หันหันคุณหันคู่หู ได้กล่องได้กล่องสวยงามวันสุดท้ายของเราปึ้งนี่แหละสวยนะครับผมโอ้โหเลยเราไปแลกชุดกันก่อนดีกว่าของมันเหลือเฟือแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยชิ้นส่วนเอามาอัพตัวนี้เนี่ยครับผมตัวชิโร่เนี่ยนะครับ ไป เฮ้ยตัวนี้มันไม่ใช่ <laughs> คนละกิจกรรมเฮ้ยกิจกรรมคนละกิจกรรมไปที่แลกเปลี่ยน ไปผิดอัน อ้าวแลกไว้หมดแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนแรกนะอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนแรกโอ้โห ของหมดก็มาวะ โอเคโอเคผมก็คิดว่ายังไม่ได้แลกซะอีกนะเนี่ยเออ ครับประมาณนี้เลย นี่ ทุกคนก็ได้หมดแล้วไม่รู้เหรียญเอามาดองทำอะไรผมก็งงเหมือนกันนะเหรียญ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย